สาธุนะให้อยู่ดีมีความสุขแข็งแรงนะ โยมเปลี่ยนเงินเป็น อาหารได้ไหม
แล้วแต่ท่านเลยค่ะ
โยมไปหามา
ให้หนู
ใช่ใช่ ใส่อาหารดีกว่านะ
อันนี้ก็ได้
ได้ได้อาหารเจ
เป็น
ได้ได้ได้
อันนี้อันนึงนะคะ อันนี้
อันนี้ใส่บาตรเหรอคะเดี๋ยวให้น้องใส่
ใส่บาตรนะ สาธุ
แต่ว่า
ให้ทำบุญใส่บาตรนะให้มีความสุขมีความเจริญขอให้แข็งแรงนะ สาธุ ใส่นมถั่วเหลือง เดี๋ยวนะเดี๋ยว ระวังหล่น ระวังบุญหล่น ให้อยู่ดีมีความสุขนะ นะ สาธุนะ ให้อยู่ดีมีความสุขอายุมั่นขวัญยืนแข็งแรงแข็งแรงนะไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ให้โยมอยู่ดีมีความสุขนะ โยมอาตมาไม่ได้รับเงินนะเดี๋ยวเอาเงินเนี่ย ไปให้เด็กก็ได้นะ สาธุสาธุ โชคดีนะ ให้อยู่ดีมีความสุข อยู่ดีมีความสุขนะ อายุมั่นขวัญยืน โยมทำบุญแล้วนะ อาตมาพอแล้วนะเดี๋ยว โยมเนี่ยเอาเงินไปให้เด็กเนี่ย ให้เด็ก
อ๋อค่ะได้
โยมให้เด็ก ทำบุญให้เด็กนะ